เครียดไงเครียดเลย
แต่ไม่มีวงจรปิด
เพราะว่าผมตั้งเขา แจ้งความไง เขาแจ้งความหมายเขาได้อย่างอย่างอย่างกองเข้ามาน่ะเขาจะเออ แต่ก็อันนี้ก็กล้าแล้วแหละ นะ เออ เออแปลกนะ ผ่านรถไฟผ่านรถไฟ เออ เอาก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมเรื่องนะร้านปลาเนี่ยร้านปลาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาร้านร้านไอ้น้ำเนี่ย ตู้ไอ้เป๊ปซี่อ่ะน้ำเป๊ปซี่หาย
เมื่อไม่ใส่บ่เงิน รถว่าเราไม่ใส่บ่ ร้อยสามสิบ บ่มีหรอก ว่าสิพาไปบ้าน
รถส้มตำล้อล้อมอเตอร์ไซค์ล้อหน้าหาย โดนหนักตัวเนี้ย โดนหนัก
มันเสียอารมณ์เวลาเราไปเจอ
ใช่ผมนอนนอนรอทางอยู่นอนนอนดับเครื่องเปิดจบ
ต้องหา
ทำหากินผมไม่เคยมีแต่โดนมีมิตรจะให้ก็ให้แถมแจก เพราะว่ามันมันสังคมไม่ใช่แล้ว อยากได้มาขอกินดีกว่า มาขอดีกว่า หาย
รอ
หาย ผมไม่ได้แต่งเรื่องนะไปถามไปถามร้านเรื่องร้านเลยแล้วไปถามข้างในด้วยหายหมดเลยข้างในอ่ะหายหมดเลย
พี่ค้างมองกล้องกันนะครับ
ขอดู
ใช่ใช่ต้องเอา
ใช่ปะ
ต้องไปแจ้งความแล้วใบมาขอ
แต่คือว่าอันเนี้ยผม ทีแรกผมไม่ซีเรียสไงลูกพี่วันแรกผมไม่ซีเรียสไง ไม่สองมันเริ่มซีเรียสไงผมมาถึงร้านปุ๊บ
ใช่ต้องเอาใบมาแจ้ง ต้องไปแจ้งความแล้วใบ
เราไปขอ
แต่คือว่าอันเนี้ย
ใช่ใช่
ทีแรกผมไม่ซีเรียสไงลูกพี่วันแรกผมไม่ซีเรียสไง ไม่สองมันเริ่มซีเรียสไงผมมาถึงร้านปุ๊บจิ๊บหายแล้วก็ไปมาคือสองตลบหมดทุกร้านเลย
เก็บนะพี่เอาผ้า ผ้าตรงเนี้ย เอาไม้ตรงเนี้ย ไม้ไม้
มันเริ่มไปหมดเลยนะ คือ
ปกติมันก็ไม่หายไง ปกติก็ไม่หาย ปกติมันก็ไม่หายไง ปกติก็ไม่หาย
ก่อนที่เกิดเหตุอ่ะจะมีลุงคนหนึ่งขี่สามล้อ เรื่องข้างสามล้อนะ
ครับ
อ้อมมาอ้อมมาตอนเย็นสี่โมงเย็น เออสี่โมงเย็น
สองสามคันน่ะที่ไปตะเวนขโมยอ่ะ
แถวไหนอ่ะแถวไหนอ่ะ
มันมีตั้งแต่บางใหญ่ยันปากเกร็ดอ่ะ
งานนะ
ที่เคยทำข่าวไว้อ่ะ
อ๋อ
เคยทำข่าวไว้อะนู่นพี่คนนู้นเขาไป
เราขายของตังค์แล้วก็ เช้าดูออกหลาย
ปกติก็ไม่หาย
ผมว่า
มาสิบปีของไม่เคยหาย
ไม่เคยหายแต่
ที่ร้านเปิดกี่โมงอะ
เปิดบ่ายโมง
พูดถึงกล้องกล้องไงเนี่ยกล้องไงเนี่ยมัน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 นี่ได้หมดเลย
แค่แค่มันรู้ว่ารู้ว่า
พี่ยังไม่เคยแจ้งเลยใช่ไหมความ
ก็คือไม่ซีเรียสเท่าไหร่ไงแต่ก็ก็ก็บอกโหหมั่นไส้หมั่นลิ้นหม ครับครับก่อนนี้ครับ
ข่าวนนทบุรีมีอะไรจะแจ้ง
อ๋อข่าวนนทบุรีกดติดตาม
ถ่ายมาฝั่งนี้ด้วยเพราะร้านเขาติดติดติดอยู่ตรงนี้
เพราะตรงนี้เขาก็โดนเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
โดน
มันจะมีเตาเตาที่โดนขโมยแล้วก็ลัง
ไอ้
ขายมาเป็นสิบปีไม่เคยหาย
อะไรอะสคหรือสีอะ
เพราะบาน
โอเควัดไหน
เป็นเหล็กที่ที่ไอ้อันเนี้ยเนี่ยเหล็กตั้งเนี่ยตั้งแผงเนี่ยเนี่ยเหล็กอย่างเงี้ย
อย่างของเราหรือไม่โดนไปนานขนาด
เหล็กตั้งเงี้ยเหรอพี่ที่โดน
เหล็กตั้งอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็โดน อันนี้ก็เอาไปอย่างเงี้ย อย่างละอย่างละคู่
สรุปไม่ใช่
เอาไปไป
อืม
มัดไว้
เออ
ขโมยทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่
เอาทุกอย่างขวางหน้า ว่างๆไว้ไหมนะนะจ๊ะรออยู่จ้ะ
คุณโจร
คุณโจร รออยู่แต่ว่ารออยู่จ้ะ ยังไม่มีกินมาขอได้ซีเรียสพันครึ่งพันคุยได้
มาแล้วจ้าคุณ
คือคือเรื่องแรกอะวัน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 นี้วันอะไรวันที่หกใช่ปะ
ครับ
วันที่สี่อะผมโดน ตะกร้าสี่ใบถาดหกถุง อันนั้นผมไม่ซีเรียสแต่ร้านข้างหน้าก็ไม่โดนไม่โดนนะ
ครับ
พอวันที่ห้า ผมดักจับอยู่ ผมนอนที่รถตีหนึ่งก็ไม่เจอเขา
ครับ
พอผมไปเสร็จ ของหายเลย
อืม
หายยันเหล็ก หายยันไอ้อะไรโต๊ะเหล็ก
ครับ
หายยันเหล็กปักล่ม
อืม
อืมเพราะจ้างเหล็กหนักหมดแล้วครับหนัก
ครับ
แล้วก็ร้านร้านไอ้คอมไอ้ร้านเนี่ยส้มตำโต๊ะนั่งเป็นเหล็ก ขาล่มเป็นเหล็กที่เป็น สามแฉกสี่แฉกอะ
ครับ
ร้านกาแฟก่อนอันนี้ก็หายเป๊ปซี่หายไปลังหนึ่ง แล้วก็วันที่ห้าวันที่ห้าเขาก็หายล่มขาล่มกัน แล้วก่อนอันเนี้ยร้านปลาเนี่ยก็เออร้านเนี้ยก็หายตะกร้าสี่ใบ วันที่ห้าวันเกิดเหตุอะที่ผมหายน่ะร้านทีสี่ก็หายล้อไปสองล้อ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีรถมอเตอร์ไซค์หายอยู่หน้าหน้าเนี่ยคอมมานโดอะล้อหาย
อืม
อืม ผมก็อยากจะบอกว่า ไงอะ ผมมาหายข้ามเนี้ยมันหายเอาทำไมหนา
อืม
อืมครั้งนี้ก็จบแล้ว
ครับ
อืม
นี่มาเอาบ่อยเลย
บ่อยเลยเนี่ย ผมก็บ่อยนะตอนนี้ผมจะเฝ้า จับตาดูแล้ว
อืม
นะ
ครับ
แต่บอกตรงอะโจรกระจอกมากไอ้โจรไอ้โจรเอาถ่านนะกระจอก
อืม
ฝากเตือนด้วยโจรคนนี้
พี่สงสัยสงสัยอะไรไหมรถ
อยาก สงสัยอะไรไหมเห็นว่ารอพอบอกว่ามีซาเล้งสามล้อ
อ่า
ข้างหน้านะไม่ใช่พ่วงข้างนะ
ครับ
สามล้อมาจอดตรงฝั่งร้านกุ้ง เมื่อตอนตีสองตอนที่ผมกลับแล้วไง
ครับ
นั่นคือได้ของหายหมดเลย
อ๋อ
อืมนั่นแหละเขาบอกสามล้อเป็นลุงคนแก่
ก็สงสัยว่าน่าจะเป็นสามล้อซาเล้ง อืม
อืมอายุไม่ไม่อายุมากอยู่แต่ไม่สูงไม่ไม่สูงเท่าไหร่ไม่สูงเท่าไหร่อืมนั่นแหละ ถ้าของผมจับได้ผมจำจำผมจำของได้หมดเลยของของผมนะจำได้หมดเลยทุกอย่างจำได้หมดจะว่าเป็นจะเป็นโต๊ะจะเป็นเหล็กผมจำได้หมดทุกอย่างของผมอะ
พี่
พี่เรา
หลังจากที่พี่ติดป้ายอ่ะพี่ยังโดนขโมยอีกปะ
ก็แต่เมื่อคืนก็ไม่มี
อ๋อเพิ่งติดเมื่อคืน
ไม่มี ไม่มีก็เมื่อคืนผมก็นอนนี่กัน
ครับ
แอบแอบซุ่มดูกันก็ไม่มี
อืม
ผมว่า อย่างเงี้ย มาไหมเพราะไม่มาหรอกประมาณอีกเดือนนึงอาจจะมาใครดู
อืม
จริงรอให้มันชะล่าใจก่อน
อืม
ผมว่าต้องมาอีก
ครับ
จริง
นี่นี่ติดติดให้มันดูใช่ไหมพี่
ให้มันดูให้ให้มันดูซะ
เขียนว่า
ว่าคงไม่อ่านหรอกมาเอาของอ่ะ
เขียนว่าอะไรพี่คุณโจร
ใครจะไม่นั่งอ่านคุณโจรเนื่องจากคุณมาเอาของของผมไปหมดแล้วผมไม่มีตังจะไป ซื้อเหล็ก ขอร้อง คุณเออคุณอยากมาเอาของผมกรุณา อยากได้มาขอดีๆผมให้
อ่า
นะเนี่ยจากตะอ้วนขายผักมาเลยเนี่ย
ครับ
ผมรออยู่
อยากฝากบอกอะไรเขาไหมครับ
ฝากอยากบอกว่าเลิกทำเถอะ ไม่ดีหรอก วันนี้คุณรอดพรุ่งนี้คุณรอดเดือนนี้คุณรอดต่อไปก็ไม่รอดคุกหรอก
อืมคนอื่นเขาเดือดร้อนนะเนี่ย
อืม เวรกรรมมีจริง
พาคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดเลย
ทรัพย์เดือดร้อนจริงอย่างผมโอเคไม่ไม่ไม่ซีเรียสแต่ร้านอื่นอ่ะที่เล็กกว่าผมอ่ะ
ครับ
แต่กู้ตังบังมาใช้เงี้ยมันต้องมาซื้ออุปกรณ์ ใช่ไหมพี่
ใช่
จริงๆฝากบอกด้วยเลิกจ้ะกลับใจเถอะ คุกอะมันอันตราย <coughs> จริง เลิกเถอะ
พี่ได้เข้าแจ้งความไหมไหมพี่
ยังยังไม่ยังความเลย ยัง
ครับที่ที่ร้านน่ะมีอะไรหายไปบ้าง
มีกล่องหายไปสี่ห้ากล่องอะจ้ะ
เออ กล่องใส่กล่องใส่ปลาเหรอครับ
กล่องไอ้สี่เหลี่ยมใส่ผลไม้นะ
อ๋อใส่ผลไม้เหรอ
จ้ะความอยู่นี่แหละหาย
อืม
เช้ามาหายมีร้านนี้แหละเขาให้ให้ใช้
เหรอก็ต้องไปยืมคนอื่นมาใช้
ก็ต้องยืมเขามาใช้ทุกวันเนี่ย
อืม
สี่ห้ากล่อง
แถวนี้โดนกันบ่อยวะป้าร้านแถวเนี้ย
ก็เพิ่งจะมาโดนกันเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนี่โดนก่อน
อืมแต่ก็โดนแบบทีๆมาเลยใช่ไหมตลอดเลยใช่ไหม
ก็เพิ่งโดนเนี่ยสองวันติดกัน
ทุกร้านเลยป่ะคะที่โดนอะเกือบทุ
หลาย
ก็เกือบทุกร้านเลยโดนเกือบทุกร้านเลย
กร้านเลยไหม ภายในกี่วันคะป้าที่โดนเกือบทุกร้านเนี่ยภายในสองวันเนี้ยเหรอ
อืม
สองวันเนี่ยโดนเกือบทุกร้านเลย
อืม
มีทั้งหมดกี่ร้านเนี่ยป้าแถวเนี้ย
มีอยู่ สามสี่ห้าร้าน
อืม
คือโดนกันหมดแล้ว
ห้าร้าน โดนกันหมดแล้ว
ตอนเนี้ยป้าระวังตัวไงบ้างอะ จะไม่ให้ของหาย
ก็ภาวนาแหละไม่ให้เขามาเอา <laughs> อย่ามาเอาแล้วทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้แหละถ้าไม่เก็บอย่างนี้เลยไปเก็บยังไงอะ
ทำอะไรไม่ได้
อืม กลับบ้านไปก็ลำบากไม่มีที่เก็บ
เราไม่มีที่เก็บ เก้าอี้เหล็กเราก็กลัวกลัวหาย
อืม
แล้วก็เช้ามาเราก็กลางวันมาเราก็ค่อยมาดู
อืม
ถ้าหายเราก็ไม่มีใช้
พี่ก็เลยต้องติดป้ายไปเลยใช่ไหม
จ้ะเขาต้องติดป้ายบอกมาคืน
วอนโจรวอนโจร
<laughs> คุณโจร
มีอะไรฝากบอกเขาไหม ฝากบอกโจรไหม
<laughs> ก็บอกว่าเอามาคืนเขาเราไป
เอา
<laughs> มาคืนให้เขาจะได้มีใช้ที่หลังไม่ต้องไปไปลักขโมยเขา
อืม
รู้จักทำกินเอา
มันเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่เวลามันขาดไปแล้วเราไม่มีที่
จ้ะ มันมันไม่มีอ่ะ
ใช้มันลำบากนะ
อีวันนั้นอ่ะหายไปบ้านนี้เขาก็ให้ยืม
ครับ
ใช้อยู่สองวันยืมใช้สองวันคนนี้เขาก็ให้เลย
อืม
ให้ใช้เลย
ถ้าไม่ให้ยืมนี่เราก็ต้องไปนั่งซื้อใหม่อีกใช่ไหม
ต้องไปหาซื้อใหม่มาลงเราไม่มีอะไรจะลงนะ
อ๋อ